สนับสนุนโดย น้ำหอมใหม่ น้ำหอมมาดามฟิน แคร์ทุกชีวิต สี ที โอ เอ Organic Care ใหม่ Be Nice Anti Pollution ปกป้องผิวจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ครบทุกการปกป้อง อิชิตันกรีนทีขวดปากกว้าง ขยายความหอม เพิ่มความสดชื่น ดรจิวสูตรใหม่ ดูกระจ่างใสกว่าเดิม ขวดเดียวตอบโจทย์ปัญหาผิว ไฟลายปรับผ้านุ่มเข้มข้นพิเศษ Elegance Series สูตรใหม่ล็อกความหอมหรูติดทนยาวนาน สิบ เท่า
สวัสดี
กาโตะ วันนี้ออกมาพูดในรายการของพี่หนุ่มเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวกลับมาครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟ ลองหันมาเลือกดื่มกาแฟสูตรเฉพาะของอาจารย์วิโรจน์ที่ไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล และยังเพิ่มด้วยส่วนผสมของสารสกัดเห็ดหลิงจือและเก๋ากี้กลิ่นหอมน่าทาน รสชาติเข้มข้นหวานมัน อร่อย กลมกล่อมถูกใจคอกาแฟแน่นอน อร่อยได้ทุกวันจะทานคู่กับเบเกอรี่หรือขนมที่เราชอบก็ได้ อร่อยกลมกล่อมแบบไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล และยังมีสารสกัดเห็ดหลิงจือและเกากี้อีกด้วยนะครับ โปรโมชั่นพิเศษกาแฟอาจารย์วิโรจน์สี่กล่องปกติ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท พิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เฉพาะ ยี่สิบ ท่านแรก แถมฟรีอีก สอง กล่อง โทรด่วนที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า ทั้งหมด หก ชิ้น จากปกติ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ลดกว่า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
คิวมินซีเครื่องดื่มขิงสกัดเข้มข้นผสมน้ำผึ้งน้ำขิงสกัดเข้มข้นจากขิงผงอเมริกา อร่อย
เนี่ยดีนี่ซากุระหอมอ่อนโยนมากเชื่อแม่สิ
ดีนี่สบู่เหลวอาบสระซากุระด้วยส่วนผสมออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปราศจากสารเคมีอันตรายอาบสะอาดให้ผิวนุ่มผมนิ่มดีนี่ที่แม่แม่วางใจ
Infinite. Infinite. New Isuzu X Series แรงทะลุใหม่เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life
เปลี่ยนชีวิตให้จี๊ดขึ้น Carrier X Inverter Plus ทั้งอ่อนหวาน สนุก สดใส หรือจะเท่ไม่ซ้ำใคร Plus อีกนิดชีวิตจี๊ดขึ้นอีกเยอะ Carrier X Inverter Plus
คิวมินซีเครื่องดื่มขิงสกัดเข้มข้นผสมน้ำผึ้งน้ำขิงสกัดเข้มข้นจากขิงผงอเมริกา อร่อย
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
สนับสนุนโดยกาแฟผสมสมุนไพรและวิตามิน สิบเก้า ชนิดราคอดี้พลัส ปากดีขนาดนี้ดูแลช่องปากและฟัน มดดำเลือก ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์ลักซ์สูตรกลูตาคอลลาเจน ให้ผิวดูเด้ง glow ตัวจริงทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Roads ยาหม่องน้ำเสี่ยงเพียวอิ้วบรรเทาอาการวิงเวียนจุกเสียดแน่นท้องแมลงสัตว์กัดต่อย ยาแผนปัจจุบันโปรดอ่านฉลากก่อนใช้ยา มีจำหน่ายแล้วทั่วประเทศ
เอามาค่ะ ทิดกาโตะเขารับเลยว่าเขามีความสัมพันธ์กับสาวในรถจริงๆ